พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่อง หน้าที่ที่พึงปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลัง คหบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยา อันสามีพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ คือ 1. ด้วยการยกย่อง 2. ด้วยการไม่ดูหมิ่น 3. ด้วยการไม่ประพฤตินอกใจ 4. ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ 5. ด้วยการให้เครื่องประดับ คหบดีบุตรทิศเบื้องหลังคือภรรยาอันสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการ คือ 1. จัดแจงการงานดี 2. สงเคราะห์คนข้างเคียงดี 3. ไม่ประพฤตินอกใจ 4. ตามรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ 5. ขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง เมื่อเป็นดังนี้ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น สาธุ สาธุ